เอ้ยมันหนีไปแล้ว
ผมผมลังครับ
นายเด็กเล็บ นายเด็กเล็บข้ามถนนฉันขอทางนะ
โอ้ เยี่ยม
ผมเคลียร์แล้วหนึ่งครับท่านประธาน
โอ้เพียบเลยครับเพียบเลยเพียบเลยครับเพียบเลยผมกำลังสิดึกของไปให้ครับนี่ครับของดี
ท่านประธานดึกมาทางผมเลยครับท่านประธาน สวยครับสวยครับรองประธาน
เข้าข้างครับผมเข้าข้างครับเข้าข้างครับเข้าข้างครับแตกครับ
จังหวะนี้
นั่นน่ะเห็นไหมนะอยู่อยู่ในป่า
เปิดไหม
นี่ไง อ้าวเอาอะ <laughs> มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มากันเป็นตี้เลยพี่น้อง
ว้าว
ชวนกับผมมาแล้ว
ฉันจะยิงตัวนู้น แตกล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอ้า เปล่า
มันไม่ตาย นี่แน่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 โอเคสองมันมันกำลังจะไปช่วยเพื่อนมันอยู่หลังอันนั้น นั่นแหละนั่นแหละ ไปไหนไปไหนเอ้ากระสุนหมด
กอแตกกอแตกกอแตก
ฉันฉันต้องไปแล้ว เฮ้อ สวย มาดิโยนรถใส่มันเลยตุ้มเอาไม่โดน
แตกแตก
โอ้ยเอ้ยโยนโยนใส่ผมอีกโอ้โหเกาะรถ
เอาโทษทีฉันนึกว่าทีมเดียวกันจะไม่เป็นไร เฮ้ยมีตัวเหรอ
ไปไอ้
ยังไงตรงนู้นบนเนิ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 น
พี่เอาพี่เอาพี่เอาน้ำทองก่อนพี่พี่พี่เอาน้ำสีทองก่อน
ทีมหนึ่งเลยเดี๋ยวขอไปหากระสุนก่อนกระสุนไม่พอ ย่อยใครโดน
โอ้ยชมปลาผมด้วยพี่พี่กราฟยิงมันมันจะตายแล้ว
เอานี่ไงข้างหน้าข้างหน้าเอาตกใจนึกว่าทีมเดียวกัน
มันจะตายแล้วยิงมันยิงมันยิงมัน
ตัว ย่อยอีกตัวอีกตัว
เรียบร้อยสวย ช่วยคุ้มกันพี่กราฟด้วย
ย่า
คุ้มกันพี่กราฟเร็ว มอน
ครับผมคุ้มกันอยู่พี่
อ๋อ เอ ซีโอ เอ ซี โอ อ๋อ ขอบคุณค่ะเหลือ เอ ซี โอข้างล่าง
เร็ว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 รีบรีบไปสะพาน
ทำลายหินแม่งเลยเออ
ไปสะพานสวย
เอาไปไหนน่ะเฮ้ย
เหี้ย อ่ะ
เอาพระเจ้าต้องทำหน้าที่แล้วพระเจ้าวงบีบแล้วพระเจ้า
ยังอยู่มันยังอยู่ เร็ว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 เออ
เจ้ากำลังว่ายไป
พระเจ้าต้องไปแล้วพระเจ้า
ไปอะไรครับ
สวัสดีคนดูย้อนหลังทุกคนนะฮะแล้วก็สวัสดี
สวรรค์ทรงเมตตา
คนรอมีคนรอมี
คนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพวกกันเองนะครับหน้ามานะฮะหน้ามา
ไป อย่าเอาเอาช่วยก่อนช่วยก่อน
เอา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  เอ ซี โอ มันเอาคืนอุ้ยแล้วทำไมฉันเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้หรือว่าฉันกำลังจะเกิด
อ่ะตามอยู่หน้ารถพี่เก็บมาด้วย
โอเคฉันเกิดแล้ว
เอาไม่ทันแล้วไม่เป็นไรเอาบอทตัวเดียวก็ได้
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนก่อน
ไอตัวไหนยิงกูวะเนี่ย กูขอเอาตีข้างหน้านี้แล้วกันเนี่ย เอาทำไมมัน ซัว มันยิงมันยิงกับ trooper มันโดน trooper ยิงกลางถนนปะไปยิงฝั่งนู้นดีกว่า
โอ้โห ดาบหมดพอดี เอาลูกเปอร์ก็ยิงแรง
เราจะเตะ
Come on
โอ้โหพี่ผมเก็บห้มดพี่แล้ว
วู เคลียร์บ้านให้นี่แน่
ด้วย
ครับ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 ระวังระวังระวัง
ด้วยผมจะตายแล้ว
ฝั่งไหนวะ โอ้ยยังไงตรงนี้ตรงนี้ไอ้เย้ย
เข้าวงเข้าวง ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
อะไรอะไร
อ้อวงบีบตายไม่นะ
มาดิมีพลังคนเดียวเหรอนี่แน่ไปแล้วจ้าเอา จะให้สู้เลยจะให้ไปงั้นสู้แล้วกันเอื้อ
ฝากกูนะฝากกูนะ
อุ้ยอุ้ย
จะตายแล้ว
ตายเรียก
อุ้มอุ้มก่อนอุ้มก่อนครับ
ช่วยด้วย
อุ้ยอุ้ย กูจะเอาใครก่อนดีเนี่ย
ออกมาออกมาเอาลงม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 า
อ่าตาย
ย่าอ้อมันผลักกูออกนอกวง
ใช่นั่นเลย
มันมาละ ใช่ปะ นั่นไง โกคู อ้อ แม่งเบจิต้าด้วย มึงเพื่อนกันเลยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห ที่สามที่สาม
ไอ้ตี้นั้นมันแจมอ่ะเราโดนบอกพี่
เรียบร้อย เออ
เฮ้ยมีหนึ่งมีหนึ่งเขาไปกาลุงตู่กันเฮ้ยหนีเร็ว
ไม่น่าคำการลงสู่
เอ้าทำไมนี่ไงปุ่มเดินหน้ากูมันไม่เดินหน้าอีกแล้วตกดึกแล้วเริ่มปิงรอไม่ไล่แล้วเขายิงกันเสียงใคร
ไม่เป็นไรครับ
นี่ไงเสียงใคร ไม่แตกว่ะ
โทษที
นี่ไงเอ้าฟันกูเออ ขอทุบทุบด้วยนี่ทุบด้วยนี่ โอ้โหเสียงปืนอะไรกันนี่ตาเมื่อกี้กูโดนตานี้กูขอบ้างละ
อยู่ในบ้านในบ้านตัวนึง
ชัว เออ สองนี่โอ้ กระสุนหมดโอ้ วัดใครเนี่ยโอเคพวกกันเอง
เออ
อืออือ รำคาญ ระวังบนระวังบน หลังหลัง เออ
เว้ย
มีอีกตัวปะโอเคจบ
โอ้น้องสาวจะขึ้นมางามแท้หนอ
ไม่รู้ละมีคนยิงแล้วน้องเศร้า
ไหนไหน
นี่ไงน้องเศร้า
อยากเจอรถพี่บ่าวได้บ่
เออ แตก
แม่คนดีที่ยังบ่มี
เออ
ห้าวทำไมเนี่ยฮะ
ใครขอพี่บ่าวก็เฝ้ารอ
น้องห้าวทำไมไม่ทราบ
เออไว้เวลาอยู่ตรงนั้นครับเออ วาเว่อยู่คนเดียวตรงนั้น
วาเวนี่ใช่มอไซค์ร้อยยี่สิบห้าไหม
ไม่ก็ใช่ไง
อาหารหมอวีร้อยยี่สิบห้าพี่
<laughs> ดับเบิลยู เอ วี อี วาเว
พี่ครับ
ว่าเออ
พี่ครับพี่ครับมีมอมีมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ในร้านขายปะครับไหนน้องไหนน้องรุ่นอะไรไหนส่งชื่อมาดิ
ยี่ห้ออะไรน้อง วาเวครับ
ว่าวีครับ
วาเว่
เอาตัวร้อยยี่สิบห้าเลยพี่วาเวพ่อมึง
โดนแน่เลย
ว่าไม่พ่อมึงสี่ไปทันโอ้ย
เฮ้ยคนวาเวอะไรไปล่ะ โอ้ยสองสอง
ไหนพี่นี่
เอา reload ทำไมล่ะลูก
ไหน
มันก็คงจะอุ้ยมันทั้งทีมชิบหายละ หัวหนีไปดิ
ออกมาพี่ออกมาออกมา
เออมีคนอยู่คนแรก
แนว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 ลันละกูขอขอตรงนี้ได้ไหมมีของอยู่ข้างล่างเออ นั่นแหละโอ้ ไม่ ฉันจะมาเอาเครื่องเคลื่อนย้ายแล้วก็รีบหนีนะ
ไม่เป็นไรพี่กราฟผมอยู่ใกล้เครื่องเลยช่วยพี่เอง
อ่ะ
ใช้ไปครึ่งหลอด
กำลังเกิดพอดี
เอา
เฮ้ยมีทีมข้างหน้าชิบ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
หายแล้ว
ยังไม่เห็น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 
เฮ้ย เอาบอท
มีบอทมีบอทอยู่
บอทบอทไปบอกเขาทำไมว่าเราอยู่นี่บอทบอท บอท
บอท
ไอ้บอท
โอ้แล้วหนึ่ง
เอาเดินหนีโอเคไป ไอ้บอทเชี่ยแล้วกูจะกล้าไปลงไหมเนี่ย
อ่ะ
ครับอยู่ไหนเนี่ย
อ่า
โอ้ย
อยู่กับเค โอ้ยกระสุนระยะเฮี้ยมาก
สงครามสงคราม
อ่า ไอ้นี่ก็ยิงแย่มากมานี่มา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 
พี่ไว้ชุบผมก่อนก็ได้
แป๊บแป๊บแป๊บเดินตามเดินตาม
เจ็บชุบผม
เอา
เฮ้ย
เพื่ออะไรนี่ อ่ะยิงใกล้ๆแล้วกันตายยากนัก โอ้ยกระจอกจริงๆเลยกู
เอ๊ะ
ไปแล้ว
เออ
เอ้า
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยหาเพื่อนก่อน
แตก
ไม่ชุบผมเหรอพี่
ไหนไหน
ใจเย็นมันชูไปได้
ไป
อ้าช่วยด้วยพี่ตาย
กูจะช่วยได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูเลือดกูดูเลือดกูปล่อยมันยิงกันเองนี่ไหมเนี่ย
โยช่วยด้วย ใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว ปอดผมยิงปอดผมสู้ปอดผม
โดนหนึ่งโดนสองโดนสามเออเอา
ปอดยิงมันไอ้ตัวเอง ปอดยิงต้นไม้ไอ้โถเอ้ยปอดกาก
จะรักและเมตตา
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยกระสุนหมดเออ
มัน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 โอเคสวย
เฮ้ย เฮ้ยมี
ไม่เป็นไร อ่า
เชี่ยมันมีทั้งดาบทั้งนี้เลยว่ะ
ค่ะ ตายเลย
กูจะโบ้ง
ไม่ทัน
ไม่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 
มาแล้วนะเก็บแล้วหนึ่งเก็บแล้วหนึ่งอุ้ย เอ้ย อืม
ขอบารมีอยู่กับท่าน
เออ โดดยิงใส่กันไอ้เชี่ยมึงอะไรกับกูเนี่ย ขอบคุณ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 
กล้าบอกผมขึ้นก่อนพี่
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย อ้า
อาจารย์ชุบชีวิตนาย
ข้างบนสองตัวอยู่ข้างบนสองตัวยา
เออ เอ้ยไม่ใช่กดผิดเออ โยสคุรากิตุ
ไม่ใช่นะข้างบนมันเล่นยากนะ
เอ้ยเอ้ยมันร่วงอีกแล้วโอ้โหเอ้ย
เน โยสคุนายไม่ปานีฉันเลย อ่ะ
อ่า
ไปหมดเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเก็บกูทีหลังกูอยู่ข้างบนไม่ต้องไปเอ้ยยายยายนี่ไงอีนี่แหละอีนี่แหละอ้ออ้อ
บนนี้ไหน
เออ
โอ้โห
เอาเรียบร้อย
อะเรียบร้อย
ตัวเดียวเลยตัวเนี้ย
มีคนปะมีสองมีมาหาเราว่ะ มาดิมึงจะตีกูปะมึงจะตีกูปะ มาดิ กูสิถือมึงอือเอาดิ เอาระเบิดนี่ โอ้เสียงระเบิดดังตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มไม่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  ไม่ทันเรามึงจะช่วยเพื่อนเลย ไหนอะอยู่ไหนอะ เออมาละ
พี่ระวังหน้าประตู
นี่ไง ตัว
เอเลนเอเลน
วู้
สวย
ปืนเนี่ยไม่มีเฉยนะวัยรุ่น
ไอ้ตัวนึงไปไหน
เสียงอะไรอะอ๋อนี่ไง เอา
ไม่ได้ฟังเพลงนั้น
อะไรเนี่ย อุ้ยระเบิด
ไม่ได้ฟังเพลงนั้นปล่อย
เฮ้ยอะไรอะ
ได้
เอาเฮ้ยอยู่ดีๆก็มีนี่ผุดขึ้นมาโอ้
จีวาร์ป
my god
อ๋อ อ๋อนี่ไอตัวละครนี่ที่ไอ้นี่
ตัวละครลับของลับ อยู่ดีๆก็โผล่ออกมา
ของเออ ไม่เราต้องฟังให้เขาจบเราเราแจกของให้พี่
อ๋อฟังให้จบได้ เอา
เอ้าไอ้เหี้ยยืนนิ่งเอ้าไอ้เหี้ยแม่งบักเอ้าอาจจะตายแล้วมันจะตาย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันให้ยิง เอาไม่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  มันยิงไม่โดนเลย
ไป
เอ
ไป
อแตกมีคนเอาไม่ไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่คน อะไรวะนะให้ของแค่เนี้ย ขอแจมหน่อยเบ้เอาบอทยิงกันเองเอาก็นึกว่าคน
โอเคเจ
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา ไม่ไงขับรถยิงเลยเหรอ
โอ้ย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 
ลงมาสิลูกเออ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
เอา โอ้ my goodness
เอ้ย
มันทิ้งเพื่อนมันทิ้งเพื่อนเออนั่นแหละเข้ารถมันเข้ารถมัน
เอ้ยผม ผมอยู่รถกับมันผมอยู่กับรถมันเอ้ย
เอ้า วู้
ตากระสุนตากระสุน
มันอยู่หลังรถเออ
โอเคตายแล้ว
จุกรูหลบในนี้ได้ไหมเฮ้ยมีคนอยู่บ้านนู้นปะนั่นไงจริงด้วย บ้านนู้น เป็นไงล่ะมองไม่เห็นละสิ เฮ้ยมันส่อง snipe มันส่อง snipe
ใช่พี่คุ้มกันผมด้วย
อ่ะ กันให้อ่ะกันให้คุ้มกันใช่ไหมนี่ไง
หนึ่งลงหนึ่งตัวหนึ่ง อ่า
โดนโดนหน้าบ้านหน้าบ้าน ในบ้านในบ้านทุบไม่แตกทุบไม่แตกเออ
แตกโอเคสวยผมสัมผัสได้ว่ามีคนยิงอยู่เมื่อกี้
วู้ ใช่ฉันก็สัมผัสได้ นี่ไงข้างหน้าเลย เมื่อกี้ยิงอะไรของกูวะเนี่ย
ตึงมาใกล้ๆมาใกล้ๆ แตก โอ้ยเจ็บเจ็บไม่เป็นไรเรามีปืน
เอาดาบไปล่อคนก็ดีถ้าหลังเข้านี่ฮา ทูเปอร์ทูเปอร์ มันขี่อะไรของมันวะน่ะ เออล้ม อ๋อมันฆ่ากันเองโอเค
สวย แตก
มันฆ่ากันเองมันฆ่ากันเองคนละทีมมันจะเข้าวงแล้วเราต้องรีบเข้าก่อน reload ด้วยเอ้าสองทีมสุดท้ายนี่
ใช่
เอ้าก็เท่ากับว่า
ชิบหายแล้วเรา
สามทีมนี่หว่า
เราเจอทีมนั้น
เราอะทีมเดียวส่วนอีกพวกนั้นน่ะมันเหลือคนละตัวแต่ถ้ามันชุบเพื่อนเมื่อไหร่แล้วก็ชิบหาย
เฮ้ยโอกาส โอกาสที่หนึ่งเราจะเป็นไปก็ได้นะมันมีคนเกิดนั่นไง
มันไปชุบเพื่อนจริงด้วยกูว่าแล้ว
โอ้
โอ้ตายหากลายเป็น ยากกว่าเดิมแล้ว
ไปเลยอยู่ข้างบนเราอยู่เราอยู่ที่สูงกว่าเราได้เปรียบพี่
แตก
มีคนเข้ามีคนเข้ามีคนเข้าข้างบน บนพี่บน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 
ขึ้นที่สูงไว้ก่อนเฮ้ยระวัง แต่ตรงนี้ก็
ศัตรูใกล้ๆมาดีกว่า
นี่ไง อืม
โอ้โห
อืม
ฮิวฮิวฮิวให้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 ผมมีปืน
ฉันเป็นกระป๋องฉันเป็นกระป๋อง ไหนวะระวังหลังด้วย
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
นั่นไงตรงนั้นตรงนั้น มันยิงกันเองอยู่
ปล่อยมันยิงไปพี่ปล่อยมันยิงไป
มันมันมันบินไปแล้ว
รอ
ยังไงโอ้ยข้างหน้า
รอดึงมาใกล้แล้ว
เออ เอาที่หนึ่งดิวะที่หนึ่งดิวะที่หนึ่งดิวะ เว้ยน้องอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเร็วๆข้างล่าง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 
ตายตาย ที่หนึ่งที่หนึ่งต้องเป็นของเรา เกาะกลุ่มกันไว้
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยอืม
เออเออฟัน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 นั่นแหละสวยไปครับโอ้โหได้ดาบ้
เออ วู
ใช้เซเบอร์
วู
เรียบร้อย
้ เราทำได้เฉยตานี้วันนี้ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยแปลว่าสีผมมัน
แชมป์เหรอ
ได้ที่หนึ่งเพื่อน
สีตัวผมมันเข้ากับหิมะแน่นอนเลยผมหาไม่เจอเนี่ย
เออใช่แล้วตัวเราก็สีน้ำเงินด้วยไงพอดีเลยเฮ้ยจะบอกว่าแรงโกแรงโก
สีขาว ใช่
แรงโก
ขึ้นโก
วู
เรียบร้อย
้ โกหนึ่ง
ซิลเวอร์สอง
เย่
อ้าว
โกหนึ่งโกหนึ่งโกหนึ่ง